2 อันดับแรกได้สิทธิ์เลื่อนชั้นอัตโนมัติเลย ส่วนอันดับ 3 4 5 6 ต้องไปเพลย์ออฟ ส่วนที่พัทยานะครับ ช่วงนี้มีการแข่งขันฟุตบอลชายหาด เดี๋ยววันนี้ต้องเป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทย เราจะเจอกับบาเรน สถานการณ์ต้องชนะสถานเดียวนะครับ แต่เมื่อวานนี้เป็นรอบแบ่งกลุ่มสาย C นัดที่ 2
ก็แข่งที่จอมเทียนอารีนาเมืองพัทยานะคะ ญี่ปุ่นค่ะเสื้อขาวพบกับทีมชาติจีนนะคะ ซึ่งทั้งสองทีมนี้เนี่ยชนะมาในนัดแรกค่ะ เกมนี้นะคะจีนเนี่ยมาได้ประตูขึ้นนำก่อนเลยนะคะ จากเสี่ยวเกิงหาในนาทีที่ 7 ค่ะนี่
ครับนำก่อนหลังจากนั้นเป็นของญี่ปุ่นยิงรวดเดียว
1-0
6 ลูกเลย
ค่ะ ก็ 6 ประตูรวดนี้นะคะ ได้จากชิบาโมโตะชินยะในนาทีที่ 9 ชูเซยามาอุจินาทีที่ 10 นะคะ และทาคาอากิโอบะนาทีที่ 19 ทาคุยะอาคากุมะนะคะ 2 ลูกเลยคนนี้ยิงไปในนาทีที่ 23 และ 24 ค่ะ และลูกสุดท้ายนะคะริวโนสุเกะอิโตะนะคะ ยิงในนาทีที่ 36 ค่ะ
ครับญี่ปุ่นนี่ชนะจีนไป 6-1 นะครับ ชนะ 2 นัดติดมี 6 คะแนนเต็ม ยิงได้ 13 เสียไปลูกเดียว ส่วนจีนชนะ 1 แพ้ 1 นะครับ มีอยู่ 3 แต้ม แล้วก็ผลอีกคู่ในสาย C นะครับ เลบานอนชนะอินโดนีเซียไป 12-0 มี 3 คะแนนเท่ากับทีมชาติจีน
ค่ะ โปรแกรมฟุตบอลชายหาดชิงแชมป์เอเชียนะคะ สาย A นัดสุดท้าย ก็มีแข่งวันนี้นะคะ 20 มีนาคมค่ะ 17 นาฬิกาซาอุดิอาระเบียนะคะ พบกับอัฟกานิสถานค่ะ และอีกหนึ่งคู่นะคะ ก็ช่วงเวลา 2 ทุ่มนะคะ ไทยเราค่ะพบกับบาเรน
ครับไทยเรามี 3 คะแนนนะครับ เกมแรกแพ้ซาอุ เกมที่ 2 เอาชนะอัฟกานิสถาน ส่วนบาเรนมี 6 คะแนนจากการชนะอัฟกานิสถานและก็ชนะซาอุดิอาระเบียนะครับ นั่นหมายความว่าทีมชาติไทยโจทย์ก็คือจำเป็นต้องชนะบาเรนสถานเดียว
ค่ะ
ถึงจะมีลุ้นเข้ารอบนะครับ เพราะว่าดูจากคู่แรกซาอุดิอาระเบีย มีโอกาสสูงที่จะเอาชนะอัฟกานิสถาน นั่นหมายความว่ามีโอกาสเห็น3ทีมที่มี 6 แต้มเท่ากันนะครับ อาจจะต้องมาดูเรื่องของลูกได้เสียนะครับ แต่โจทย์แรกเลยเราต้องชนะก่อนวันนี้นะครับ
ก็ประมาทไม่ได้นะคะ
2 ทุ่มนะครับ ไปเชียร์กันได้